ครับ
ลูฟี่นะวันนี้เจอกับริสเซโต
ครับผม
ไม่เคยชก
ไม่เคย
วันนี้ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสิบแปดครับ
เป็นไงเมื่อเช้ามา
ก็มาเกินอยู่จุดสี่ครับ
ตอนนี้เรียบร้อย
ครับผม
ซ้อมอยู่ที่
สกลนครครับ
จิกกี้ยิมเลยนะ
แจ็คกี้ยิมครับผม
เบ็ดเสร็จกี่วัน
ก็ประมาณสี่อาทิตย์ห้าอาทิตย์ได้ครับ
ล่าสุดผลงานเป็นไง
ก็เอาชนะคะแนนบักโนวาบางแสนไฟขับมาครับ
ที่ไหนที่
ตะวันนาครับ
ตะวันนาวันนั้นร้อยเท่าไหร่
วันนั้นร้อยสิบเจ็ดครับ
แต่วันนี้ขยับขึ้นไปนิดนึงคุมกิโลรอบนี้
ครับผม ก็ประมาณสามโลสี่โลได้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ไปปล่อยก็มีห้าหกห้าสิบเจ็ดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ยี่สิบห้าครับ
ชกมารวมๆห้าสิบหกสิบน่าจะมีนะ
ประมาณห้าสิบครั้งครับ ครับผม
อ้าวลูกหลานจากจังหวัด
นครพนมครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะครับวันนี้
ก็ฝากชาวนครพนมเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
เต็มที่แน่นอนครับ ครับผม
ใช่
สวัสดีครับผมฤทธิ์เจตุแก้วสำลิดครับ
วันนี้เจอกับลูฟี่นะ
ใช่ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดครับ
ตอนนี้เราชกมวยรอบนะร้อยเท่าไหร่ตอนนั้น
ร้อยร้อยยี่สิบ
ตอนนี้โหลดลงมาดิน้ำหนักนี่มันยังโอเคไม่รู้ว่าร้อยยี่สิบดีกว่าร้อยสิบแปดหรือว่ายังไง
มันลงได้อีกลงไปเรื่อยๆได้อีกน้ำหนักมันน้อยน้ำหนักมันน้อย
แต่วันนี้ได้อีกอะ น้ำหนักมันน้อยนะ
ครับ
ซ้อมอยู่แค่สามลิตรนะกี่วันนะซ้อมมา
สองสามอาทิตย์ครับ
เราไงฝีมือหรือว่า
ผมมือ
ลูฟี่นี่เขาเดินนะ
<laughs> ใช่ครับ
แต่เราน่าจะได้ลอยกว่าเขาหน่อยไหมคิดว่าน่าลอยไหม
ไม่ไม่เท่าเท่าเท่า
เท่าเท่ากันนะเราชกมามาตอนนี้รวมๆร้อยไฟสามไฟหลังชนะกี่ไฟ
ร้อยไป ไฟเดียว
ไฟเดียวนะตั้งแต่กลับมาจากมวยรอบนี้ไม่ค่อยดีเลยนะ
ไม่ไม่
วันนี้เจอลูฟี่นี่มันมีลูกไหนบ้างที่เราต้องแกะไปเอาไปสู้เขา
เข้าครับ
เขาของมันนะ
สามีจะเข้า
อ่าอย่างอื่นเขาไม่มีนะเอาเราน้ำหนักปล่อยๆทีนึง
น้ำหนักห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดครับ
คนจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
อ่ะบอกทางว่านเชียร์หน่อยวันนี้
วันนี้ฝากช่วยชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์ด้วยนะครับวันนี้เต็มที่ครับ
ขอโชคดีครับโอเค